อ่ะข้อที่ห้ากันบ้าง ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับคุณสมบัติของพืช ข้อแรกการลำเลียงน้ำของพืชจะอาศัยโฟลเอมข้อนี้ผิดนะ เพราะว่าการลำเลียงน้ำเนี่ยจะอาศัยไซเลม ส่วนเจ้าโฟลเอมเนี่ยจะทำหน้าที่ในการลำเลียงพวกน้ำตาลต่างๆ รวมถึงโมเลกุลของกรดอะมิโน ข้อที่สองบ้าง ทิศทางการลำเลียงน้ำตาลของพืชจะมีทิศทางจากรากขึ้นไปสู่ยอด ความหมายคือจากรากขึ้นยอดลำต้นถูกต้องไหมคำถามตรงนี้คือเราต้องย้อนกลับไปก่อนว่าที่บริเวณล่างเนี่ยมันมีการดูดน้ำมันไม่ได้มีการสร้างน้ำตาลถูกต้องไหมแต่การสร้างน้ำตาลเนี่ยมันเกิดขึ้นที่บริเวณใบ ซึ่งใบเนี่ยมันสามารถเกิดการสังเคราะห์แสงได้ถูกต้องไหมดังนั้นการลำเลียงน้ำตาลของพืชเนี่ยมันจึงเกิดจากบริเวณยอดที่มีใบเนี่ยเพื่อลงมายังส่วนล่างนะ ตรงนี้ก็ผิดเพราะว่ายอดมันสร้างมันสังเคราะห์แสงได้อ่าข้อที่สามหลังจากการปฏิสนธิแล้วออวูจะมีการพัฒนากลายไปเป็นเมล็ด ข้อนี้ถูกต้องเลยเนาะในการปฏิสนธิของพืชเนี่ยมันจะมีส่วนที่ต้องต้องรู้อยู่สองอย่าง คือออวูเนี่ยข้างในมันจะมี embryo อยู่เนาะซึ่งมันจะกลายไปเป็นเมล็ด ส่วนไอ้เจ้าเนื้อส่วนไอ้เจ้ารังไข่ของมันเนี่ยจะกลายเป็นเนื้อผลนั่นเอง อย่างตัวอย่างแอปเปิลของเราเนี่ยไอ้ตรงเนื้อที่เรากินเนี่ยเรากินรังไข่มันนะ ส่วนเมล็ดของมันเนี่ยข้างในจะมี embryo อยู่ซึ่งพัฒนามาจากออวูนั่นเอง ข้อนี้ก็เลยถูกต้อง ส่วนข้อที่สี่พืชทุกชนิดจำเป็นต้องมีท่อลำเลียง เพื่อใช้ในการลำเลียงน้ำและสารอาหารข้อนี้ไม่ถูกต้องนะ ผลเพราะว่าอะไร เพราะว่าพืชชั้นต่ำบางกลุ่มตัวอย่างเช่นมอสพวกนี้เนี่ยมันไม่มีท่อลำเลียง และข้อที่ห้านะเซลล์ของพืชสามารถเกิดการสังเคราะห์แสงได้ทุกเซลล์ อันนี้ก็ผิดเนาะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเซลล์ของรากอย่างเงี้ย รากมันอยู่ใต้ดินอ่ะ มันไม่จำเป็นต้องมีคลอโรพลาสต์เพื่อใช้ในการสังเคราะห์แสงนะ ข้อนี้ก็เลยผิดเนาะ แต่ในเซลล์ที่มีการสังเคราะห์แต่ว่าเซลล์ที่มีการสังเคราะห์แสงมากที่สุดเนี่ยจะจัดเป็นเซลล์ที่เรียก ทีนี้คำถามถัดมาคือ แล้วโครงสร้างใดของพืชเนี่ยมีการสังเคราะห์แสงมากที่สุดคำตอบก็คือที่บริเวณใบเนาะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในชั้นที่เราเรียกว่า palisade mesophyll อันนี้เนี่ยจะเป็นชั้นของพืชที่มีแบบคลอโรพลาสต์อยู่เยอะมากๆเลย